สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมา ทำไอ้ กระรอกหรือว่าไม้เศร้า เพื่อที่จะไปสอยหรือว่าไปสี แมงนูนไปก่อนนะครับ ทำจาก นี่ ไอ้กระป๋องหรือว่าแกลลอน ไอ้อย่างก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็นขวดน้ำก็ได้นะครับ อันนี้เราเอาแบบห้าลิตรเนาะปากมันใหญ่ๆกว้างๆหน่อยนะครับ ที่เราจะทำแปลงไม้เศร้าเพื่อที่จะไปสีแมงนูนในคืนนี้นะครับผม อุปกรณ์ก็ มีไอ้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ถุงนี่เพื่อที่เรามัดแล้ว เราจะ นำมา ผูกกับ ปลายนี่เนาะถ้าเวลาเราสีสีสีแมงนูนแล้วแมงนูนมันก็จะเข้าตรงนี้เพื่อลงไปในถุงนี่นะครับผมมาครับท่านผู้ชมเอามา ดูวิธีการทำฮะว่าเราจะทำกันอย่างไรนะครับผมมาฮะใช้แกลลอนแบบนี้เลยนะครับ แต่งที่ กองเมนูเนาะเดี๋ยวขออนุญาตแกะไอ้นี่ออกก่อนหมดๆก่อนนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมหลังจากที่ เราแกะไอ้นี่ออกหมดแล้วนะครับ เราจะมาทำการ เจาะหูนะครับผมเจาะหูสองข้างเลยเนาะเป็นสอง สองอันนะครับเพื่อที่ว่า จะ สอดหรือว่าจะสู้ไปไม้ ไม้เส้าของเรานะครับ เข้าไปในแกลลอนนะครับผม ออกมาในท่าทางแบบนี้นะครับ ออกมาแบบนี้ มาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเก่งขออนุญาต ปาดตรงนี้ก่อนปาดนี่แล้วก็ทำไอ้ที่สอดไม้เส้านะครับ ประมาณกึ่งกลางมันเนาะท่านผู้ชมเนาะ มันจะมีมุมเนี่ยนะครับขอบเนี่ยเนาะมันจะจับพอดีนะครับ เอาก็แทงเข้าไป อืมแข็งเหมือนกันครับ แทงสองหูนะครับฝั่งไหนสองหู อ่า แล้วก็แทงบนนี่แหม หูหนึ่งนะครับ ระวังแทงนั้น ข้อควรระวัง ระวังด้วยนะครับผมถ้ามีดมัน โคมเดียวมันจะปิ้นใส่มือนะครับ อ่า เนี่ยเราก็จะโก่งตัวนี้ขึ้นครับท่านผู้ชม บีบตัวนี้ลงนะฮะ แล้วมันก็จะได้แนวนี้เนาะนี่ นี่ครับ เอามาทดลองเสียบไม้เส้าเข้าไปก่อนนะครับ ถ้ามันจะเสียบได้ก่อนนะ โอ้โหได้พอดีครับท่านผู้ชม บีบตัวนี้ลงนิดนึง มานะครับ นี่ไม้เส้ามันก็จะแยกเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ บิดไม้เส้านิดนึงไม้เส้าโคตร <laughs> โอเคครับท่านผู้ชม น้องแมวนี่ฮะตึกป่ะ ฮ่า นี่ครับผม เรียบร้อย อ่ะจะออกมาประมาณนี้นะครับ นี่เขย่าไปแล้วครับมันนึงบัดรูดครับท่านผู้ชม นี่ มาครับเดี๋ยวเก่งขออนุญาตตัดก้นมันก่อนเนาะ เพื่อที่จะแปลงปากกระบอกนะครับที่เราจะเอาไปสอยหรือว่าไป อ่าเขย่าแมงนูนกันนะครับเดี๋ยวตัดนี่ก่อนนะครับ ถอดออกก่อนเนาะ หรือว่ามีดยับนะครับเอาเอาตัวนี้แตงก่อนเนาะ มีดแตงก่อนนะครับ เอาตัวนี้ลวดเลยก็ได้ครับท่านผู้ชม น้องแมว น้องแมวน้องแมวน้องแมว ปาดตูดตัวนี้ทิ้งเลยนะครับ ปาดตูดกระป๋องทิ้งเลยเนาะ อ่ะ นี่ครับ เวลาเขาสอยนะครับท่านผู้ชมสอยแล้ว เด็กเขาจะมามัด ถุงติดตัวนี้ก่อนนะครับ ถุงตัวนี้นะครับเขาจะใช้เป็นไซส์อย่างก็ได้นะครับผมแต่ อ่าน้อยๆสุดก็คืออ่าหกคูณเก้านะครับท่านผู้ชม เขาก็จะซูบไปแบบนี้เนาะ ท่านผู้ชมบางท่านว่าเวลามัดหนังว้องเขาจะมัดตรงไหนนะครับหนังยางเนาะ เราซุกตัวนี้เข้าไปครับท่านผู้ชม นี่ซุกเข้าไป ซุกเข้าไป เพิ่มมันเหลือน้อยที่สุดนะครับ ซุกเข้าไปในกระบอกนี่นะฮะ นี่ แล้วก็ นำหนังยางหรือว่าหนังว้องนะครับ มาฮัดครับท่านผู้ชม ถ้ากลัวมันแน่นกับฟันสักสามรอบนะครับ แต่ระวังหนังว้องปูดนะครับท่านผู้ชม ถ้าหนังว้องปูดดีดมือแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหปูดแตะ นี่ครับเดี๋ยว เขาก็ไปทำใหม่เนาะ ปูดละเส้นนะครับ มาแล้วก็ยัดตัวนี้เอามือสอดเข้าไป ดึงปิ๊กมาครับนี่ ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม นี่ แล้วเราก็จะมา เสียบ ไม้ไอ้ นี่เขานะครับรับรองครับถ้ามัดแน่นๆหน่อยนะครับ นี่เดี๋ยวไปมัดใหม่นะครับแต่นี่เป็นการสาธิตไปได้เนาะนี่ แล้วก็เราก็จะมามัดตัวนี้ นำไม้แส้วสอดเข้าไปนะครับ สอดเข้าไปเลย หมดสมควรใช้ที่เป็นเล็กนะครับไม้ไม้สอยมาเนาะเพราะว่าถ้าเป็นเล็กเป็นอย่างนี้มันหนักครับท่านผู้ชม กดลงไปครับ นี่ครับ อ่าเรียบร้อยครับท่านผู้ชมเพราะว่าแมงนูนนั่นมันกับไม่ใช่ว่าตัวใหญ่อย่างน้ำเหลือนะครับนี่ อ๋อออกมาประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยอุ้ยน้องแมวลบหน่อย นี่ครับผม หลังจากที่เราสอดลงไปแล้ว ไม้เส้ามันก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ แล้วถ้าผู้ชมถามว่าเวลาเราสอยแมงนูนมันตกลงมาในนี่เนาะ แล้ว มันจะยังไงเอาออกครับ นี่ครับ ปากขวดจะอยู่ตรงนี้เนาะแล้วแมงนูนก็จะไหลมาอยู่ตรงโคไอ้ถุงๆนี่นะครับถุงนี้ขนาดเท่าใดก็ได้นะครับแต่ห้ามน้อยกว่าอ่าหกคูณเก้าเนาะ เดี๋ยวเราจะไปหลังจากที่สาธิตเสร็จเดี๋ยวเราจะไปเอาหนังยางมาฮัดใหม่นะครับจำนวนสองเส้นหรือสามเส้นนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ค่ำแล้วครับผมเดี๋ยวเก่งจะมา ทดลอง อ่าไอตัวที่ใจสอยหรือว่าใจ เขย่าแมงนูนตัวนี้เนาะ ว่า เวลาถ้าแมงนูนมันตกแล้วมันอยู่ในถุงนี้แล้ว มันจะออกมาอีท่าไหนนะครับผมไปครับเดี๋ยวไปที่เขาบะขามนะครับผม ชม ตอนนี้เรา จะมาสายแมงนูนนะครับ ดูฮะดูตามกล้องนี่นะครับ นี่ นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทดลองใช้อุปกรณ์ที่เราแปลงเนาะว่ามันจะได้ผลมอกใดนะครับผม มาฮะ นี่ครับท่านผู้ชม หันก็ครับ เขย่ากำเดียวนะครับที่จริงมีนักกว่านี้แหละครับ แต่ เขาเขย่าทดลองพอเนาะเนี่ย นี่ ดูครับดูใกล้ๆเลย นี่ ใช้ได้ผลจริงครับผม ถ้าเวลาจะเอาออกนะครับแค่ถอดตัวนี้ออกดึงออก ปื๊บ นี่นะครับแมงนูนก็อยู่ในนี้ครับนี่ เดินไปเดินมา โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ ขอรบกวนเวลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้เนาะ เอาไว้แหมกำถ้าเขาเข้าไปซ่อนในป่าแต่เดี๋ยวก็ชมคลิปยาวนะครับ แหมกำเนาะว่าการใช้อันนี้มันได้ผลจริงครับท่านผู้ชมนี่ นี่กิโลสามร้อยก่อนนะครับ